สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอ เดี๋ยวนะครับ นำเสนอ ดาวโจนส์นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับ ดาวโจนส์ VIP ของวันที่1นะครับวันที่1นะครับสำหรับดาวโจนส์ VIP นี้ก็จะออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับออกเที่ยงคืนครึ่งของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นรวมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันเลยนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เข้าไหม เข้านะ ให้เด่นเน้นบน8901มันมา109มา3ตัวเลยนะ แตกว่างั้นเถอะ3ตัวแตกนะครับ ส่วนชุดวินก็47มาแต่4นะครับอันนี้ครับ ช่อง VIP tammada ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่โชคดีด้วยนะสำหรับสายรูดสายวิ่งนะ สายไม่รูดไม่วิ่งไม่ได้นะเนี่ยพอมันออก9009อ่ะ อาจารย์ให้รูดให้วิ่งนะ8901เน้นที่901มันมาเลยครับขอแสดงความยินดีแต่ก็คงจะส่วนน้อยแหละส่วนน้อย ส่วนมากจะพลาดกันประมาณนี้นะครับ ก็สู้ๆนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็มาชมนะครับวันนี้จะแตกอีกไหมวันนี้มาชมกันเลยนะครับ วันที่1มีนาคม2567นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับเด่นนะครับ เด่นเน้นบนนะ5678นะครับขอเน้นที่567นะครับ567นะครับ567คู่กับ01234นะครับ เอามาจับคู่กันคราวนี้7007 7117 7227 7337 7447นะครับ6006 61 1 6 1 6 2 2 6 6 3 3 6 6 4 4 6ครับ ส่วน5นะครับ5เป็นตัวเด่นนะ5เป็นตัวเด่น คู่กับนะครับคู่กับ2 3 4นะครับประมาณนี้นะครับ ส่วนชุดวินเนี่ย ชุดวินนี่นะครับชุดวินมี เอาหลักนั้นนะครับ0 1 2 3 4เป็นตัวตั้งนะครับแล้วเราเลือกเอาเด่น5 6 7 8มาจับใส่นะครับขอเลือกที่7กันแล้วกันนะครับ7นะครับประมาณนี้นะครับ เอา7นะครับมาดูเด่นค่ะนี่เด่นตัวเน้นนะครับ เราเน้นที่2 3 4นะ2 3 4จะอยู่ตรงนี้นะครับ2 3 4นะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้นะครับ7 2 7 3 7 4 6 2 6 3 6 4ถ้า5มาก็5 2 5 3 5 4นะครับตามนี้นะครับนี่นะครับ เด่นเน้นบนนะครับ5 6 7 8ขอเน้นที่5 6 7นะครับตามนี้นะครับ มาชมกันเลยครับนี่ ครับ เด่นที่ตรงนี้นะครับเด่นตรงนี้นะครับเด่นตรงนี้นะครับ ฟันธงตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ คู่เขาก็อยู่ตรงนี้นะครับ ตัววินก็อยู่ตรงนี้นะครับ เด่นเน้นบนก็อยู่ตรงนี้นะครับ ขอเน้นตรงนี้นะครับเน้นถูกหรือเน้นผิดก็ไม่ยุ่ ครับ ขอฟันธงที่5นะครับเด่นสุดนะตัวรองก็คือ6นะครับ ประมาณนี้นะครับ5ตรงนี้นะครับ5ตรงนี้6ตรงนี้นะครับรูดวิ่งนะส่วน สายเจาะทางด้านนี้นะครับวินทางด้านนี้นะครับ รูดวิ่งทางด้านนี้นะครับ เลือกเอาเลยชนชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับไม่ใช่ว่าเอาหมดนะครับไม่ใช่ว่าเอาหมดนะใครถนัดรูดก็รูดใครถนัดวิ่งก็วิ่งใครถนัดเจาะก็เจาะใครถนัดวินก็วินชอบอันไหนก็จัดไปนะครับดาวโจนส์ VIP นะครับ ออกว่าตีออกเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งนะครับออกเที่ยงคืนครึ่งนะครับตามนี้เลยนะครับจดเอานะครับจบข่าวแล้วครับตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆให้เวลา5ชั่วโมงเอาจดเอาเลย หมดเวลาแล้ว1ชั่วโมง หมดแล้ว2ชั่วโมง หมดแล้ว3ชั่วโมง หมดเวลา ครับ ทันไหมทันไม่ทันดูอีกรอบก็ได้นะครับประมาณนี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีครับสวัสดีครับ